วันนี้เราจะไปเที่ยวจังหวัดสระบุรี นี่มีคนขับให้เรา
ว้าว
ทายหน่อยสิ
ไม่ไหวนี่
แต่วันนี้มืดอ่ะ ฝนตกไหมเนี่ย เรามาแวะกินข้าวกันที่นี่นะครับ อร่อยไหม
อร่อย
ลองกินดิ ข้าวไข่เจียว เราทำไมไม่สั่งเกาเหลาอ่ะ ปากรั่ว
ไม่รู้
เท่าไหร่นะครับ 110 บาท 110 บาท
ที่มันยังใช้งานได้อยู่อ่ะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะ ใช้แล้วมัน
ครับอร่อยมากครับครับ น่าคน
เออน่ากินนะ
ร้านอย่างเงี้ยน่าจะอร่อย
แต่ร้อนน่าจะร้อนหน่อยดูมัน
บรรยากาศดีมาก ใช่ไหมดีไหมดีไหม
ดีมาก
อ๋อมันเสียค่าเข้าตีกว่าไป
ปริมาณน้ำน้อยน้ำไม่ไหล
เอาเหรอ จริงปะ
มีน้ำไหมคะข้างใน มีน้ำ
ไม่มีน้ำเลยเหรอครับ แห้ง
อ๋อ โอเค
โอเคครับ <laughs> น้ำไม่มีครับ เดี๋ยวเราไปที่พักกันเลยดีกว่าไปอยู่ลิงลิงวัดพระพุทธฉายแป๊บนึงแป๊บนึงลิงแม่ลูก
But until you change your mind, you can put me on airplane mode. You still gotta think about me.
ถึงที่พักแล้ว
พนินเหรอคะ
ใช่ครับพนิน
อ๋อ 1,150 บาทค่ะ
ครับ
สแกนนะคะ
ได้ครับ
อุ้ยลูกค้าถอดรองเท้าทำไมคะไม่ต้อง
อ้าวเหรอครับ
อะไร
<laughs> ไม่รู้ เห็นทอด เห็นทอด
เดี๋ยวห้องพักเบอร์
เห็นมันสะอาด
4นะคะ ห้องเบอร์ 4ตรงนี้รถจอดหน้าห้องเลยนะคะ
อ๋อ เบอร์ 4
ข้างหลัง
และแล้วหมูกระทะช่วงไหนครับ
พักกี่โมงคะ
5:30ก็ได้ครับ ทานตรงนี้เนาะเดี๋ยวเอามาให้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมาให้5
โอเคครับ
โมง
วันนี้เราพักที่บ้าน โดมหมายเลข4นี่มีบ่อน้ำด้านหน้า เป็นลักษณะกระโจม ด้านในเป็นไงเย็นไหม
เอ
มีโต๊ะเล็กๆมีพัดลมให้1ตัว แอร์ตู้เย็น
I never thought I'd feel like this. Ooh, I never thought I could. Yeah. I never thought I'd be on my shit, be on mine. I'm spending my time in love like I should.
ที่นี่คือแบบว่าน้ำแห้ง แห้งหมดเลย นี่ตรงนี้จริงๆเป็นที่นั่งแล้วมีน้ำช่วงนี้มันเป็นช่วง low season เขาไม่ค่อยมากันแต่มา แต่ที่นี่สวยมากนะครับที่นี่ค่อนข้างสวยมี
Wow.
ที่ถ่ายรูปที่นั่งเยอะมากจริงๆถ้ามาช่วงที่มีน้ำ ก็จะดี ดูสะพาน สวยมาก ตรงนี้มีน้ำซึ่งทาง รีสอร์ทได้เอาน้ำมาจากไหนไม่รู้
Yes!
<laughs> ดูนะครับนี่ เก่งมากเดี๋ยวต้องเล่นน้ำ ที่นี่แล้วมันเป็นลำธารอย่างนี้ สร้างขึ้นใช่ไหมน้ำก็จะไหลลงมานี่ แล้วก็ไปนู่นเรื่อยๆเลย นี่ไงสระน้ำเขียวมรกตเขียวมรกตของแท้เลยครับแต่น่าโดดอยู่นะ เขียวว่าธรรมชาติไง มันคือ ธรรมชาติสร้างขึ้นมา ให้เราเล่น อันนี้เป็นชื่อที่พักของเรา อีวีเมแคมป์ นะครับ แอบถ่ายอะเด้ วันนี้นะมีคนมาพักกับเรา รถเรา 2 3เรามีคนมาพัก3บ้านเท่านั้นเหมือนประมาณว่าทั้งรีสอร์ทคือของเราเลย เจ๋งมากสั่งยำมากิน จากกินเหรอ
อยากกินมาก
โอ้ย
เปื้อนเสื้อไหมเนี่ย
เปิดปะวะ ไม่เปิด
กินหมูเปลี่ยนเสื้ออะไรนะจ๊ะ
<laughs> จะกินหมดไหมเนี่ย
หมดเลยมีก็จะหมดแล้วเนี่ย
จะไปเล่นน้ำกัน เล่นน้ำไหม เล่นน้ำไหม
No ไม่จ้ะ
เล่นเปล่า
No
ไม่เล่น
ทำไมไม่ตีลังกา
เฮ้ยมันก็ดำน้ำได้อ่ะเฮ้ยแต่มันตื้นไปหน่อยว่ะแค่นี้เองอะ
너의 모든 게 다 좋아. 다정해서 좋아. 어쩜 내게 이럴 수 있어. 서랍송이 사진
หมูสระนี่เป็นของเรา
나도 몰래 미소가 더 자꾸
ตอนนี้เรามีสมาชิกแก๊งแล้ว <laughs> มีเพื่อนเล่นแล้ว อันนี้มาจากไหนครับ
ลพบุรีครับ
เหมือนกันนี่ก็มาลพบุรีเหมือนกัน <laughs> อยู่ตรงไหนของลพบุรีครับ
ผมอยู่ตรงกรมทางหลวงครับพี่ตรงข้ามสนามกีฬา
น่าจะมีแค่สามบ้านพักเนี่ยแหละครับเห็นเขาบอก <laughs> เราหลงกันมา นู้นมาจากกรุงเทพ เขาเปิดน้ำไปแล้ว
เห็นเขาบอกเมื่อวานฝนถล่มเลยที่เนี่ยเมื่อคืน
ที่เนี่ยเหรอครับ
ที่เนี่ยครับ
โอ้
ผ้าใบขาดแล้วเหรอ
โอ้ผ้าใบขาด
เมื่อวานถล่ม
เอาแยกกันแล้ว <laughs> แยกกันทำไมนี่ อันนี้ไง เอานี่อันนี้ เอาเลย สระนี้รีสอร์ทมีให้เราเล่น แต่ ดูแล้วไม่น่าได้ลงเพราะว่า มันเขียวมากเลยอะ เล่นไหม
ไม่ ว่ายน้ำไม่เป็น
ก็ไฟเตรียมกินหมูย่างเกาหลี ไหนหมูจูน ดูดิเปิดให้ดูหน่อย
นี่ไงหมู
เฮ้ยใช่เหรอ รู้ตัวเองด้วยเหรอ
โอ้ยพังแล้ว
นี่ หมู
ผัก
ผักอันนี้คือเต้าหู้ไข่
ใกล้วัดเหรอ
ใช่ ก็ดูดิเสียงพระ
ตีกลอง
ไม่รู้กล้องได้ยินมั้ย
ตียังไง
ใกล้ๆนี่มัน สองชิ้นเลยชึบ น้ำจิ้มอร่อยไหม หวาน ใส่หมูเลยไหม ใส่แค่ไหนใส่ไปเรื่อยๆเยอะๆคืออะไรสามชั้น
สามชั้น
ตับก็มี
ตับ
เยอะอยู่แล้วเนี่ยไม่ใช่น้อยเนี่ย น่ากินไหม
ดูน่ะเหรอน่ากินเปล่า น่ากินเปล่า
หมูสิ ร้อน ร้อนร้อน สูตรนี้ทั่วประเทศใช้กันอยู่แล้ว ตอกไข่ใส่ เอา น้องเขาอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันไม่มีเหรอเดี๋ยวนี้ จริงเหรอมีคนขโมยหมูไปกินชัวร์ อันนี้สามชั้น
ได้แล้วถ้าแห้งมันจะแข็ง
ช้อนบี้ไปแล้ว
หมดเกลี้ยง
หมดเกลี้ยงเลย
อ่ะ
เหลือมันเอ้าชิ้นสุดท้าย
ยกลง
นี่บรรยากาศยามดึกของที่พักเราหมายเลข4ครับ
ไปไหนต่อเนี่ย
เราจะไป Secret Bar <laughs> เขาเรียกว่า Secret ไอ้มึน เป็นบาร์เป็นร้าน drink นั่ง drink ของตั๊กซึ่งเป็นคนรู้จัก ไป เฮ้อ๋อ ถึงร้านแล้ว ใช่ไหม ลีโอฟรี2 ขวด
นะว่าเป็นอะไร
ใช่
ใช่ไหมเออ
ถ่ายอะไรไม่รู้ใหญ่ยาวมาก
มาอีกคันแล้วมาอีกคันแล้ว
ไหน อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ยาวมาก โอ้ โห มันคืออะไรอ่ะ
กังหัน
กังอ๋อไอ้กังหัน
ใช่ใช่
หมุนน่ะอร่อยไหม ต้มยำ เป็นไฟ ปีกไก่ครับ
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลา ตอนนี้เรากลับแล้วครับ ไม่ได้เมาแต่ไม่เหมือนเดิม นี่มีคนขับรถ กินนิดเดียว พรุ่งนี้เจอกัน สวัสดีตอนเช้าครับ เตรียมอ่างอาบน้ำดีกว่าครับ เมื่อคืนฝนตกมาเยอะมาก อันนี้เราเตรียม สระน้ำตอนเช้าไว้เล่น เตรียมตัวลงสระน้ำ
น้ำไม่มีฟอง
It's a drop top coupe, said you wanna drive it down real soon. I just wanna love you like I do, 'cause I never had someone like you. Ain't nobody got this love, got me cuffed. Ain't nobody pay. All I need is love. I just wanna run away with you. I'm just hoping that you see and you notice. Can't stop with the way I've been falling. Fall back 'cause I catch when you're falling. I just need to know you're mine when I'm calling.
อาบน้ำมาเสร็จแล้ว ตอนนี้เราจะไป กินข้าว 9:30แล้ว วันนี้เรามาในแนวเกงช้าง อาหารเช้า อร่อยไหม กินไม่หยุดเลยอ่ะ อร่อยเหรอ
หิว
ที่ต่อไปเราจะไปวัดป่าแสวงบุญ อันนี้เป็นน้ำตกคลองบึงไม้ น้ำไม่มีเลยนะครับ เนี่ยดูน้ำแห้งมาก เรามาผิดช่วง <laughs> เรามาผิดช่วง หมา
สาธุจ้ะ กรวดน้ำตั้งใจกรวดน้ำ ทาวริวหาปุราปาริปุเรนทานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภา เวนะสัทธาโสถียุยั่งยืนนานสรันรุ่งพระพุ่งเพิ่มพูนประยุระหงวันนะผ่องผิว
มาเร็ว ร้อนอ่ะต้องถอดเท้าตรงนี้ไหม
ใช่
เราจะเดินขึ้นไปครับ เป็นวัดที่มี เจดีย์ เขาเรียกเจดีย์ใช่ไหม เจดีย์เยอะมากอ่ะ ถ้ามีโดรนเนี่ยดีมากเลย จะเอาโดรนขึ้นบิน รอมีตังค์ก่อนจะซื้อโดรน
Trying to catch your eye, but you walk on by.
อันนี้ด้านบนนะครับ
Gonna find a way to make you mine. You know you're on my mind almost all the time. Everything about you makes me feel right. Speak to me, I feel like giving
ตอนนี้จะไปไหนกัน
เราจะไปน้ำตกเจ็ดคดแต่ไม่น่าจะมีน้ำจุดประสงค์หลักคือจะไปเอาสมุด เล่มอุทยาน อยากได้แค่นั้นแหละ ไป ว้าว ตอนนี้เราเข้ามาใน เจ็ดคดแล้ว <laughs> ทางก็จะแบบ ดูลำบาก
ไว้ฝนลงเม็ดอ่ะ
รีบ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 กัน จะมาสอบถามไอ้เล่มอะครับ เล่มมีเล่มขายไหม ตอนนี้เราได้มาแล้ว เล่ม แม่ พระดาว เราจะสะสมไม่ครบ157ที่
นี่ไงคลองลาน
นะ
ที่กำแพงเพชรไง
<laughs> จะไปเหรอ <laughs> รอก่อน
เราไปไหนต่อ
เราจะไป น้ำตกเกสรน้อยเป็นอุทยานแห่งชาติแล้ว เราจะเอาเล่มไปสแตมป์ที่2ของเรา ไหว้อะไรอ่ะ
ไหว้ศาล
<laughs> อ๋อมีสารแล้วเก็บไป
คนเยอะมากค่ะโรงงานเยอะ
ไม่ค่อยเห็นมันไกล
ไม่ค่อยเห็น
<laughs> ใช่ไหม
น่าจะใช่
เห็นปะเห็น
มันเห็นควันไม่ชัดอ่ะ
솔직하게 말할 거야. 나 지금 너무 떨려. 그래도 말할게. 사랑해 널
เติมน้ำมัน 1,000 กาแฟเมซอนราคา1 บาท
도망가지 마. 넌 내 거야.
นี่กาแฟราคาเท่าไหร่นะอีกทีนึง
1 บาท
บาทเดียว ตอนแรกยังไม่มีแดดอยู่เลยอ่ะ ทำไมตอนนี้แดด แล้วเราจะไปล่องแก่งไหวไหมเนี่ย
ไหว
ไหว ตอนนี้แวะมากินส้มตำ ร้านที่เคยมากินกับจันเป้จันสุเมธ นี่เลยร้านนี้ ตำปู ลาบเนื้อ ไก่ ตำแตง อร่อยไหม <laughs> อร่อยมาก ใช่ครับ290 บาทจ่ายเงินสดครับ ครับ ขอบคุณครับ
เอาลูกไหนก็ได้ที่หวานนะคะ
<laughs> ลูกมันกลมๆเนาะ มะละกอ ไปได้มะละกอด้วย ว้า